สวัสดีค่ะ สวสุธร farm วันนี้นะคะ เรามาดูว่าหลังจากที่ทางฟาร์มของสวสุธร farm เนี่ยได้ขายไก่เนื้อหมดทั้งเล้าแล้วนะคะ ได้กำไรเท่าไหร่นะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาติดตามชมกันว่าตั้งแต่เริ่มเมื่อเราสร้างอาคารขึ้นมานะคะ สร้างอาคารของโรงเรือนเลี้ยงไก่เนื้อแล้วก็สร้างอาคารบ้านพักนอกโรงเรือนนะคะ นอกรั้วนะคะ เราก็ลงทุนไปก็ไม่ใช่น้อยนะคะ ระบบสาธารณูปโภคต่างๆก็ครบถ้วนนะคะ บ้านพัก คนงานบ้านพัก เจ้าของฟาร์มนะคะ เรามารับชมกันว่าตั้งแต่เริ่มเราทำสัญญากันกับบริษัทในการนำลูกไก่มานะคะ ก่อนที่จะนำลูกไก่เข้าที่โรงเรือนเราก็ปูด้วยแกลบนะคะ หนาประมาณห้าเซน ในแกลบนี้เราก็พ่นยาฆ่าเชื้อก่อนที่จะลงลูกไก่นะคะ เพื่อ ไม่ให้ไก่ติดเชื้อโรคนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เริ่มทำการลงลูกไก่ หรือว่ากกไก่นั่นเองนะคะ เราก็จะต้องทำการให้น้ำและอาหารก่อนที่ลูกไก่จะถึงนะคะ แล้วก็มีโปรแกรมการให้วัคซีนต่างๆ เราได้นะรับคำแนะนำจากปศุสัตว์นะคะ แล้วก็มีการจัดการไก่ป่วย การจัดการไก่ตาย การทำลายซากอันนี้เราได้รับคำแนะนำจากสัตวแพทย์ของบริษัทที่เราทำพันธสัญญากันนะคะ ว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ จนถึง การ จัดการกับอุณหภูมิภายในโรงเรือนนะคะ เพื่อให้ ได้อนุบาลลูกไก่นะคะ พอถึง ยี่สิบห้า วันเราเลี้ยงมาจนถึง ยี่สิบห้า วันเราก็ต้องเริ่มทำการชั่งน้ำหนักไก่ดูว่าไก่มีน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งโรงเรือนของเราเนี่ยบรรจุไก่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตัวนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกเราได้ทำพันธสัญญากับบริษัทในราคากิโลละ สามสิบหก บาทนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าในคอกนี้เรากำไรเท่าไหร่นะคะ เราก็เริ่มทำการชั่งของในวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็เริ่มจับไก่ บริษัทเริ่มให้เราจับไก่เมื่ออายุ สามสิบสาม วันนะคะ เราก็จับไก่จนถึง สี่สิบสาม วัน เป็นเวลา สิบ วันถึงจะหมดเล้าของเราใน ด้วยไก่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตัวนะคะ ก็น่าจะตายประมาณ ห้าร้อย ตัวก็ คิดว่า อัตราการตายของเราที่ได้คิดไว้ก็คือไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ จากที่ทางบริษัทบอก ทาง farm ว่าถ้าไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะได้กำไรนะคะ ณ ตอนนั้น เมื่อเราขายไก่หมดนะคะ เราก็หักค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าวัคซีน ค่าแกลบอะไรทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็ หลังจากจับไก่แล้วเราก็มาคิด เป็นกำไรกันว่า ครั้งนี้นะคะ เราได้กำไรประมาณเท่าไหร่ คิดไปคิดมานะคะ หักค่าใช้จ่ายแล้วกำไรก็ประมาณ สิบสอง บาทต่อตัวนะคะ เราถือว่าเราประสบความสำเร็จในครั้งแรกที่ลงนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ไก่ก็ตายไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ตามที่บอกไปนะคะ อืม ก็ถือว่าโชคดีไป พวกขี้ไก่แกลบนี้เราก็สามารถขายได้นะคะ ในราคากระสอบละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ หลังจากนั้นเราก็ล้างคอกนะคะ เพื่อจะเตรียมฆ่าเชื้อ เพื่อจะลงคอกต่อไป โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ อย่าลืมติดตาม ติดตามคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สวสุธร farm ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ